สวัสดีค่ะแพรวอีซูซุลำปางค่ะแพรเป็นเซลล์นะคะอยู่ที่สาขาไฮเวย์ข้างบิ๊กซีลำปาง หาแพรวง่ายที่เดียวนะคะ สาขาที่แพรวประจำอยู่ติดกับบิ๊กซีลำปางนี่เอง และด้านหน้าสาขาที่แพรวประจำอยู่ก็คือแมคโครลำปาง ส่วนด้านหลังนะคะก็คือขนส่งจังหวัดลำปาง ถ้าอยากจะรู้ว่ารถอีซูซุของเราตัวใหม่ล่าสุดหน้าตาเป็นยังไง ราคาโปรโมชั่นดีๆมีอะไรให้คุณได้ดูบ้างก็เรียนเชิญเข้ามาชมรถได้ที่โชว์รูม และที่นี่ยังมีรถทดลองขับให้คุณทดลองขับ ไม่ว่าจะเป็นรถ MU-X หรือว่ารถกระบะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องพันเก้าเครื่อง สองจุดสอง หรือว่าเครื่อง สามพัน ถ้าคุณอยากจะรู้ว่ารถอีซูซุของเราเครื่องพันเก้าขับแล้วจะแรงขนาดไหน เครื่อง สามพัน ขับแล้วจะมันขนาดไหน และเครื่อง สองจุดสอง ขับแล้วจะเป็นยังไง ก็เรียนเชิญเข้ามาทดลองขับได้ที่โชว์รูม ถ้าคุณไม่สะดวกเข้ามาบอกแพรวเดี๋ยวแพรวจะนำรถทดลองขับไปให้คุณทดลองขับถึงที่เลยทีเดียว แล้ววันนี้มาดูว่าแพรมีรุ่นไหนพาไปชม ใครเป็นเจ้าของเจ้าของเขาเจอแพรวได้ยังไงอาชีพอะไร และโปรโมชั่นดีๆของเขามีอะไรบ้างไปไปดูกันค่ะ อ่ะมาที่คันนี้นะคะ ตัวนี้ก็หาดูยากมากๆนะทุกคนนะ ตัวนี้เป็น สี่ ประตูเกรด L เกียร์ธรรมดานะจ๊ะ นี่สีบรอนซ์เงินนะคะ นี่ก็ หก เดือนได้ขายหนึ่งครั้งนะ ถ้าเป็นรุ่นนี้สีนี้นะคะโอ้พูดได้เลยว่าหายากจริงๆนะคะ สีบรอนซ์เงินกับรุ่นนี้นะ ส่วนมากเนี่ยที่แพรได้ส่งมอบเนี่ยก็จะเป็นสีเทาซะส่วนใหญ่นะคะ สีเทาเอบูแล้วก็สีขาวนะ แต่ว่าสีบรอนซ์เงินเนี่ยกว่าจะได้แต่ละคันนะคะ ใช้เวลาพอสมควร บางทีเนี่ยไตรมาสหนึ่งได้ครั้งหนึ่ง บางทีอ่ะบางรุ่นเนี่ยหกเดือนได้ครั้งหนึ่ง บางรุ่นเป็นปีนะคะ ถึงจะได้เห็นสีบรอนซ์เงินในคลิปของแพรวนะ โอเคนะคะ ตัวนี้นะเป็นตัวเกรด L นะคะ ก็ดูกันง่ายๆว่ารถรุ่นนี้เป็นตัวต่ำนะคะ ไม่ใช่ตัวสูงนะ เพราะรถตัวนี้ไม่มีบันไดข้างนะคะ นี่ตัวต่ำจะหน้าตาแบบนี้ ตัวสูงหน้าตาแบบนั้นค่ะ ตัวสูงมีบันไดข้างแบบนั้น แต่ถ้าเป็นตัวต่ำจะไม่มีนะคะ แต่พอมาจอดเทียบกันแล้วเนี่ยมันจะห่างกันแค่ครึ่งฝ่ามือเท่านั้นนะทุกคนนะ เพราะว่าตัวต่ำเนี่ยยางเขาเล็กนะคะ ตัวสูงอะยางเขาใหญ่เลยห่างกันแค่นั้นจริงๆ ใครที่ได้มาเห็นรถนะตัวจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าโหความสูงเนี่ยห่างกันไม่เยอะเลยนะคะ บางคนคิดว่ารถตัวต่ำเนี่ยจะเตี้ยมากๆ แต่ความจริงไม่ใช่นะคะ รถห่างกันแค่ครึ่งฝ่ามือเองทุกคน รถรุ่นนี้นะคะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมดอยู่สามสีด้วยกัน สีที่คุณเห็นคือสีบรอนซ์เงินนะคะ สีเทาเอบูทและสีขาวมุกสำหรับรถตัวต่ำนะ ตัวนี้เกรด L เกียร์ธรรมดา รถมีลูกค้าเลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์โต้ถ้าคุณอยากจะได้นะคะ ในรุ่นเกรด L เท่านั้นนะถึงมี ถ้าเป็นตัวเกรด Z จะไม่มีสำหรับรุ่นที่มีไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้แล้วนะ แต่ถ้าเกรด S เนี่ยก็เป็นรุ่นที่มีเกียร์ออโต้อยู่แล้วนะคะ ถ้าเป็นหน้าตาประมาณนี้เนี่ยจะมีแค่เกรด L เท่านั้นที่เป็นเกียร์ออโต้นะ ภายในตัวนี้เป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนะ ตัวนี้แพรก็ให้เป็นกระบะไลเนอร์ติดฟิล์มให้ฟิล์มเซรามิกรอบคันบานหน้าเต็ม ใส่กันสาดให้นี่ค่ะมีผ้าคลุมให้นะ มีน้ำมันให้วันออกรถนะ ตัวนี้ก็ดูแลให้ฟรีทั้งหมดเลยนั่นแหละนะ ประทับใจมากกับเจ้าของรถเกตนี้นะ เดี๋ยวแพรจะเล่าให้ฟังอีกทีนึงก็แล้วกันนะสำหรับราคารถตัวนี้นะคะมาที่ แปดแสนสามหมื่นหกพัน บาท แปดแส สนสามหมื่นหกพัน บาทสำหรับรถสีบรอนซ์เงินและสีเทาเอบูทนะคะ ถ้าเป็นสีขาวราคารถจะเบากว่าตรงนี้ไปอีก เจ็ดพัน นะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าใช้เงินออกรถเริ่มต้นแค่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สี่หมื่นเก้าพัน บาทคุณได้รถใหม่ป้ายแดงสวยๆแบบนี้เอาไปใช้เลยนะคะสำหรับคนที่บอกว่าคุณพ่อคุณแม่อายุเยอะแล้วอยากจะได้รถตัวต่ำนะเป็นสี่ประตูเวลาเดินทางไปไหนจะได้เดินทางได้สะดวกสบาย และที่สำคัญก็คือคุณพ่อคุณแม่สามารถขึ้นได้อย่างสบายๆเนี่ยก็แนะนำเลยว่าเป็นตัวนี้นะคะ แปดแสนสามหมื่นหกพัน บาท บางคนเนี่ยกังวลไงว่าคุณพ่อคุณแม่จะขึ้นยากคุณปู่คุณย่าจะขึ้นยากนะคะ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะขึ้นได้ง่ายๆนะมีที่จับขึ้นเนี่ยเยอะมากๆนะเพราะงั้นรับรองได้ว่าสะดวกสบายแน่นอนนะถ้าคุณรับอีซูซุไปใช้นะตัวนี้นะคะกันชนท้ายติดให้จากโรงงานนะมีกล้องหลังติดให้เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็มีหน้าจอแสดงผลแปดนิ้วนะและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือสติกเกอร์ครอบครัวแพรวอีซูซุลำปางนะนี่ แพรความสำคัญมากกับการติดต่อสื่อสารลูกค้าแพรต้องติดต่อแพรได้หากเขามีปัญหาไม่ว่าจะใช้รถที่ไหนในประเทศไทยนะคะตัวนี้คือลายล้อแม็กเฉพาะรุ่นของเขานะตัวเกรด L เท่านั้นนะไม่ว่าจะเป็น L Cab หรือ L สี่ประตูนี่คือลายล้อแม็กของเขาเป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ดมาจากโรงงานนะคะถ้าเป็นตัวเกรด Z เนี่ยจะเป็นลายแม็กสี two-tone นะคะตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะเกียร์ธรรมดาของเรามีหกเกียร์นะเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะจ๊ะตัวนี้หน้าจอแสดงผลแปดนิ้วนะคะตัวนี้เป็นรถยูโรห้าเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็มืดนิดนึงนะคือแพรเตรียมรถช่วงหกโมงนะคะเพราะว่าสามโมงสี่โมงที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกหนักมากนะคะและแพรต้องเตรียมวันนี้นะเพราะว่าพรุ่งนี้แพรมีส่งมอบและวันถัดไปแพรมีส่งมอบพร้อมกันสามคันนะก็เลยต้องเตรียมวันนี้มืดขนาดไหนก็ต้องได้ถ่ายคลิปเอาไว้นะเพราะว่าไม่อยากให้พลาดไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนสีไหนก็ตามและลูกค้าเกตไหนของแพรก็ตามนะแพรอยากจะเก็บความทรงจำเอาไว้ใน YouTube นะคะโอเคนะคะตัวนี้เจ้าของรถเขาชื่อน้องปวีนะน้องปวีเป็นคนจังหวัดแพร่ค่ะ น้องปวีน่ะทักมาปรึกษากับแพรวตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วกรกฎาคมหกเจ็ดนะทักมาปรึกษาว่าอยากจะได้รถสักคันนะคะเป็นตัวเกรด S ด้วยสมัยนั้นสมัยนั้นเงินดาวของน้องมีน้อยนะคะแต่ว่าอยากจะได้รถสี่ประตูสักคันและนะคะอาชีพของเขาตำแหน่งของเขาตอนนั้นเนี่ยบอกว่าเป็นพนักงานขับรถให้กับเซลล์นะคะก็คือเซลล์ขายของให้ทั่วภาคเหนือเนี่ย นะแต่ปีนี้นะคะกรกฎาเหมือนกันทักมาหาแพรวนะคะผ่านไปหนึ่งปีอันนี้แพรวต้องบอกว่าต้องขอบคุณน้องมากๆเลยนะคะที่มีแพรวในใจเสมอที่เลือกแพรวตั้งแต่วันนั้นแล้วแต่แค่ว่าวันนั้นน่ะยังไม่สะดวกยังไม่พร้อมนะวันนี้เขาได้ทักมาแล้วก็มาออกรถกับแพรวนะคะเดือนกรกฎาคมหกแปดทักมาบอกว่าพี่ผมอยากจะได้รถเป็นตัวสี่ประตูเกรด L พี่คำนวณค่างวดให้ผมหน่อยนะแล้วรอบนี้มีเงินดาวมาด้วยนะคะต้องบอกว่าน่าชื่นชมมากๆนะคือเขาตั้งเป้าหมายแต่ปีที่แล้วว่าเขาอยากจะได้รถและตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ออมเงินเก็บเงินเพื่อที่จะมาออกรถใหม่ป้ายแดงและที่สำคัญผ่านไปหนึ่งปีนะคะเขาได้เงินดาวตามที่เขาต้องการและยิ่งกว่านั้นก็คือเขาได้ถูกปรับตำแหน่งนะให้เป็นเซลล์แล้วนะคะก็รายได้เพิ่มขึ้นนะความมั่นคงก็มีมากขึ้นและที่สำคัญคือ ยกระดับรถรุ่นที่อยากได้ด้วย ตอนนั้นนะคะปรึกษาไว้จะเอาตัว S ตอนนี้น้องรับเป็นตัวเกรด L ไปนะคะ และเคสนี้บอกได้เลยว่าทำไฟแนนซ์ได้ง่ายๆเซ็นคนเดียวอนุมัติได้สบายๆนะคะ นี่บอกแล้วว่ามันไม่ยากขอแค่คุณมุ่งมั่นตั้งใจกับมันจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเคสไหนคนไหนก็ตามนะคะ เคสนี้นะคะบอกว่า request เอาสีบรอนซ์นะพี่นะสีอื่นผมไม่เอานะ ตอนนั้นมันมีสีขาวและสีเทานะที่อยู่ในสต็อกนะแต่ว่าน้องบอกว่าผมต้องการเป็นสีบรอนซ์เงินนะแล้วแพรก็ตัดรถไปให้ใหม่นะคะ ตัวนี้นะสวยมากสีบรอนซ์เงินนะขอบคุณน้องมากๆเลยนะคะ ที่ทักหากันนะ ขอบคุณที่เลือกพี่เสมอนะและใครก็ตามนะคะที่อยากได้รถใหม่ป้ายแดงนะแพรจะบอกให้ว่าถ้าคุณไม่กล้าก้าวก้าวแรกเนี่ยก้าวถัดไปเนี่ยมันจะมายาก แต่ถ้าคุณกล้าก้าวแรกแล้วนะก้าวถัดไปเนี่ยมาง่ายนิดเดียวนะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะ ไม่ใช่แค่เรื่องรถนะแพรพูดถึงทุก ๆ เรื่องในชีวิตนะทุกมิติของคุณเลย ไม่ว่าคุณจะอยากได้บ้านได้รถหรือว่าคุณจะอยากได้ของอะไรก็ตาม ถ้าคุณกล้าหนึ่งก้าวแล้วเนี่ยนะคะก้าวที่สองก้าวที่สามมันจะมาได้อย่างง่ายดาย อันนี้แพรวเคยเจอมาแล้ว เจอกับตัว มีประสบการณ์กับตัวเลยว่ามันทำได้แบบนั้นจริง ๆ และคุณก็เหมือนกัน คุณก็คือมนุษย์หนึ่งคน มนุษย์หนึ่งคนนะคะ มนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้นะล้วนเกิดขึ้นจากจิตวิทยา ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรๆก็ตาม ถ้าคุณกล้าคิดกล้าทำนะ กล้าที่จะเดินนะรับรองว่า ก้าวต่อไปเนี่ยนะคุณก็กล้าเช่นกัน เพราะว่าคุณได้กล้ามันแล้วครั้งแรก นะคะโอเคนะคะ อยากจะได้แบบนี้ทักหากันได้เลยนะ ราคารถ แปดแสนสามหมื่นหกพัน บาท คุณใช้เงินออกรถ สี่หมื่นเก้าพัน บาท คุณก็ได้รถใหม่สวยๆแบบนี้เอาไปใช้แล้วนะคะอยากได้รถใหม่ป้ายแดงทักหากันได้ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ โอเคนะ สุดท้ายและท้ายสุดแล้วนะคะ คุณจะผิดหวังจากใครหรือที่ไหนมาก็ตามอย่าบอกว่าคุณทำไม่ได้ถ้ายังไม่ได้คุยกับแพรวอีซูซูลำปาง ถ้าคุณกำลังมองหาเซลล์สักคนนะคะ ที่คุยกับคุณอย่างตรงไปตรงมา ให้คำปรึกษาด้วยความจริงใจ และที่สำคัญรักษาคำพูดพูดคำไหนคำนั้นนะทักหากันได้เลยนะจ๊ะโอเคนะคะ อยากได้รถใหม่ป้ายแดงทักหาแพรวแต่เป็นเซลล์ออนไลน์ถ้าคุณอยากให้แพรวเข้าไปดูแล หรือว่าอยากปรึกษาการออกรถใหม่ป้ายแดงกับแพรวสามารถทักหาแพรวได้บนช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Google YouTube TikTok search เข้าไปว่าแพรวสุรปังหรือสุรปังคุณก็จะเจอเซลล์คนนี้อยู่บนนั้นนะแต่เป็นเซลล์ที่ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำและลูกค้าบอกต่อมากที่สุดในจังหวัดลำปางทำไมพวกเขาถึงกลับมาให้แพรดูแลแล้วดูแลอีกทำไมพวกเขาถึงบอกต่อคนที่เขารู้จักแต่คนที่เขาไม่รู้จักให้มารับรถกับแพรวทักหาแพรวแล้วคุณจะรู้ อย่าลืมนะคิดถึงอีซูซุต้องแพรวเด็ดทุกคันกันทุกเคส แพรไม่เน้นขายแต่แพรเน้นดูแลหลังการขาย ถ้าหากว่าคุณให้ค่าสิ่งนั้น คุณเลือกแพรแล้วรับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังและไม่เสียใจแน่นอน เชื่อแพรใช้อีซูซุดี